สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รายการไส้กิ่ว by phuket นะคะทุกท่านมาเวนหาของหรอยกันที่ร้านโลบะบางเหนียวนะคะ ซึ่งร้านโลบะบางเหนียวนะคะ ก็เป็นอาหารพื้นเมืองอีกอย่างหนึ่งของคนภูเก็ตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทานเป็นของว่างกันส่วนประกอบนะคะ หลักๆก็จะเป็นเนื้อหมูเครื่องในหมูนะคะ หัวหมูแล้วก็รวมไปถึงส่วนอื่นของหมูด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณดิวนะคะ เจ้าของร้านโลบะบางเหนียวนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะ มาทานโลบะร้านนี้นะคะ ร้านมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
เอ่อร้านว่าเป็นมายังไงก็คือร้านเปิดจากรถเข็นอยู
อ๋อ่
บางเหนียวค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเจ้าแรกใช่ไหมคะ
ใช่ เป็น ร้านเราอ่ะไม่ได้ถือว่าเป็นเจ้าแรกของภูเก็ตนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเหลือเป็นเจ้าแรกแล้วใช่เพราะว่าเจ้าที่เขาเปิดเจ้าแรกเนี่ยเขาปิดไปแล้วไม่ไม่ไม่ได้ขายแล้วปัจจุบันเลยร้านเราเลยจะเป็นเจ้าแรกของภูเก็ตณตอนนี้นะ
อ๋อ อืม
ใช่ก็เปิดมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
อืม
เปิดมาทั้งหมดรวมปัจจุบันก็ สี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ก็แสดงว่านี่เป็นรุ่นที่
เป็นรุ่นที่สี่แล้วค่ะสี่ปีละ
ร้านมีความแตกต่างกับโลบะร้านอื่นยังไงบ้างคะ
เอ่อร้านเรา
ที่เป็นจุดเด่นของร้านเราอะค่ะ
จุดเด่นของเราก็คือ คุณภาพของอาหารแล้วก็น้ำจิ้ม
ทานมาก
ใช่แล้วก็คุณภาพของอาหารอะเราจะเลือกใช่ความสดของอาหารนี้ใช่ค่ะ
อืม กันนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไร กรอบมากทุกคนแบบข้างในกรอบมากแล้วก็แต่ข้างในเออข้างนอกกรอบมากค่ะแต่ข้างในก็ยังมีความนุ่มอยู่
ค่ะใช่
เหมือนคอนเซ็ปต์ร้านเลยนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะอร่อยจริงๆน้ำจิ้มเขาก็ดีมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้มาลองทานกันดูนะคะใครที่ชอบโลบะแนะนำร้านนี้เลยค่ะพี่ฝากร้านนิดนึงค่ะว่าเชิญชวนให้มาทาน
ค่ะ อ๋อก็ใครมาเที่ยวแวะมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างงี้นะคะก็คือให้มาทานมันเป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตเนาะเป็น local food เพราะฉะนั้นมันหาทานที่อื่นไม่ได้ถ้ามาภูเก็ตก็อยากให้แวะมาชิมได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาชิม ค่ะ
ใช่
โอ้คราวนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะ
คุณดิวมากๆนะคะที่มาแนะนำเรานะคะวันนี้
ยินดีมากค่ะ